ในเดือนธันวาคม เดือนส่งท้ายปี 2568 นี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวหลายดวงกำลังทยอยย้ายออกจากภพอริ ซึ่งภพนี้หมายถึงอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่คุณต้องอดทนแบกรับมานาน ช่วงเวลาที่เหนื่อย หนัก และยากในหลายเรื่อง จะเริ่มลดความเข้มข้นลง แม้ว่าปัญหาบางอย่างอาจจะยังไม่หายไปทั้งหมดในเดือนนี้ แต่หลายเรื่องจะค่อยๆ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทำให้คนมิถุนจะได้ปิดปีนี้ด้วยรอยยิ้มและความสุขสมหวังครับ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภโชคและความสำเร็จ จะย้ายเข้าสู่ซึ่งเป็นตำแหน่งลัคนาเกิดของคุณ นี่แหละครับ คือที่มาของชื่อคลิปว่า โชคลาภจะพุ่งเข้าใส่ ยิ่งไปกว่านั้น ดาวพระเกตยังทำมุมกระตุ้นดาวอังคารในภพลาภะอีกแรง ช่วยให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์จะได้โชค ได้ลาภ ได้โอกาสดีๆ แบบเหลือเชื่อ ใครที่เคยตั้งจิต ภาวนา หรืออธิษฐานอะไรไว้ ก็มีลุ้นว่าจะเป็นจริงในช่วงนี้ครับ ส่วนดาวพุธ ดาววาสนาของคุณ จะย้ายออกจากภพอริในช่วงปลายปี ความหนัก ความวุ่นวายที่กดทับใจจะเริ่มเบาลง ศัตรูหรือคนที่คอยปั่นประสาทก็จะหายไปเอง อุปสรรคจะค่อยๆสลายทำให้เส้นทางชีวิตลื่นไหลกว่าเดิมมากครับ เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีมิถุน ถือว่าเป็นราศีที่พร้อมที่สุดอีกราศีหนึ่ง ที่จะก้าวเข้าสู่ปี 2569 อย่างสง่างาม เต็มพลัง และมีโชคลาภเข้ามาเป็นของขวัญส่งท้ายปีแบบ happy ending เลยครับ ภาพรวมเดือนธันวาคม 2568 ในช่วงต้นเดือน ชีวิตอาจยังมีความติดขัดอยู่บ้าง เพราะดาวน้อยใหญ่หลายดวงยังชุมนุมกันอยู่ในภพอริ โดยเฉพาะสัปดาห์แรก ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ยังโคจรร่วมกันทำให้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะทะเลาะ มีปากเสียง หรืออารมณ์ขึ้นง่ายเป็นพิเศษ บางคนอาจมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทาง เช่น รถเสีย เจอด่าน เจอคนขับรถประมาท หรือเพื่อนร่วมงานทำงานพาให้เกิดเรื่องวุ่น ส่วนดาวพฤหัสบดีที่ยังถอยหลังอยู่ แม้จะทำให้งานยังมีความกดดัน แต่ชาวมิถุนยังประคองสถานการณ์ได้ครับ ไม่ถึงขั้นแย่ เพียงแค่ต้องใช้พลังเพิ่มขึ้นอีกนิด เพื่อดันงานให้ผ่านไป หลายคนอาจได้กลับมารื้อฟื้นสัญญาเก่าๆ โครงการเก่าๆ หรืองานที่เคยค้างไว้ แล้วได้เงินค้างจ่าย หรือเงินตกเบิกกลับมาในเดือนนี้ ไทม์ไลน์ดาวดวงประจำเดือน 6 ธันวาคม ดาวอังคารย้ายเข้าเร็ง ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความใจร้อน ทำให้ช่วงนี้คุณอารมณ์ขึ้นง่าย หงุดหงิดง่าย และอาจมีคนไม่ชอบหน้า แสดงท่าทางไม่ดีใส่ จนคุณโมโหได้ครับ แต่ด้านดีคือ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภพระด้วย คุณจึงมีเกณฑ์ได้โชค ได้ลาภ ได้โอกาสดีๆ แบบเหลือเชื่อ ใครที่เคยตั้งจิต ภาวนา หรืออธิษฐานอะไรไว้ ก็มีลุ้นว่าจะเป็นจริงในช่วงนี้ครับ ส่วนดาวพุธ ดาววาสนาของคุณ จะย้ายออกจากภพอริในช่วงปลายปี ความหนัก ความวุ่นวายที่กดทับใจจะเริ่มเบาลง ศัตรูหรือคนที่คอยปั่นประสาทก็จะหายไปเอง อุปสรรคจะค่อยๆสลาย ทำให้เส้นทางชีวิตลื่นไหลกว่าเดิมมากครับ เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีมิถุน ถือว่าเป็นราศีที่พร้อมที่สุดอีกราศีหนึ่ง ที่จะก้าวเข้าสู่ปี 2569 อย่างสง่างาม เต็มพลัง และมีโชคลาภเข้ามาเป็นของขวัญส่งท้ายปีแบบ happy ending เลยครับ 22 ธันวาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าเล็งลัคนา มหาจักร ดาวศุกร์คือปุตตะ ของใหม่ ทรัพย์ใหญ่ ของสวยงาม คุณจะได้ของขวัญ ของฝาก หรือโชคดีใหญ่ บางคนมีลุ้นถูกรางวัล มีลุ้นผลกำไรจากการลงทุน อีกในหนึ่ง ดาวศุกร์ในมุมนี้ทำให้มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะ ส่วนใหญ่เป็นคนโปรไฟล์ดี มีฐานะ มีชื่อเสียง แถมอายุน้อยกว่าด้วย 23 ธันวาคม ดาวพฤหัสบดีถอยกลับมาทับลัคนา ดูลการงาน การเงิน และพลังชีวิตดีขึ้นทันที มีโอกาสเลื่อนชั้น บรรจุ เรียกสัมภาษณ์ หรือได้โอกาสงานใหม่ 26 ธันวาคม ดาวพุธได้ออกจากอริ เรียกว่าปิดฉากปี 2568 แบบสวยมาก เพราะดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีสลับเรือนเกษตร ชาวมิถุนจะพุ่งแรงแบบสองพลังสนับสนุน ราบรื่นทั้งงาน เงิน โชคลาภ ผู้ใหญ่สนับสนุน และศัตรูจะพ่ายแพ้หมดครับ ดาวพระเกตในภพลาภะยังเปิดดวงโชคลาภอยู่ด้วย บอกเลยว่าช่วงปลายเดือนคือช่วงทองของคุณครับ การงาน ต้นเดือนงานจะวุ่นมาก งานค้างานดอง ต้องเคลียร์ก่อนปีใหม่ โดยเฉพาะคนค้าขาย แนะนำให้เคลียร์สต็อก ทำโปรลดแลกแจกแถม จะได้เงินหมุนจากของเก่าเข้ามา คนหางาน รอสักนิด หลัง 23 ธันวาคม มีลุ้นมาก ทั้งงานใหม่ งานรัฐ งานเอกชน งานสัมภาษณ์ รวมถึงโอกาสเลื่อนตำแหน่ง เข้าปลายเดือน งานจะไหลลื่นขึ้น สบายขึ้นเยอะครับ การเงิน โชคลาภ แม้งานจะเหนื่อย แต่เงินยังดี ลื่นไหลพอสมควร โดยเฉพาะหลัง 6 ธันวาคมเป็นต้นไป ได้ส่วนแบ่ง ผลประโยชน์ ค่าคอมมิชชั่น หุ้นส่วน คู่รัก คู่ครอง สนับสนุน การเจรจาผลประโยชน์ลงตัวง่าย มีเกณฑ์ได้เงินจากเพศตรงข้าม และ 22 ธันวาคม เป็นจุดเปลี่ยนโชคลาภ ดาวศุกร์มหาจักร มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ หรือได้กำไรก้อนโตจากการลงทุน แต่ต้องกล้าซื้อกล้าลงทุนนะครับ เพราะลาภแบบมหาจักรต้องแย่งชิงถึงจะได้ ต้นเดือนอาจตึงมือ แต่ปลายเดือนดีมากครับ ความรัก คนโสด ดาวศุกร์เข้ามหาจักรทำให้เสน่ห์แรงสุด ดึงดูดคนโปรไฟล์ดี มีฐานะ มีชื่อเสียง แถมอายุน้อยกว่าด้วย คนมีคู่ ความรักเหมือนดูซีรีส์ มีดราม่า มีงอน มีปะทะ แต่สุดท้ายคู่ครองจะช่วยคุณเรื่องงานและเงินมาก เขากำลังดวงขึ้นอยู่ด้วย ควรอดทนและใช้เหตุผลเยอะๆครับ สุขภาพและข้อควรระวัง มีดาวหลายดวงไปกระตุ้นภพอริ ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ภูมิคุ้มกัน ระบบประสาท อุบัติเหตุเล็กๆ และอารมณ์ร้อนให้พักผ่อนให้เพียงพอ และระวังความเครียดสะสม สุดท้ายนี้ หากชอบคลิปนี้ ขอเชิญทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับ โหราจารย์ผู้ใหญ่ขออวยพรให้ ปี 2569 เป็นปีแห่งความสำเร็จ